วันนี้เรามาทำข้าวหนมสูตรโบราณนะคะ เป็นข้าวเหนียวมะพร้าวนะคะ หอมอร่อยดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวทำขนมหวานทานเล่นหรือว่าอาหารว่างนะคะ ขนมหวานที่เราจะทำวันนี้ก็คือข้าวเหนียวมะพร้าวนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวติ๋มนึ่งมาเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะตักออกนะคะ เราจะเอาไปล้างก่อนนะคะข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเยอะติ๋มไม่ได้ทำหมดนี่เราจะทำประมาณนี้นะคะ ล้างข้าวเหนียวข้าวยางข้าวเหนียวออกหมดเลยนะคะ ข้าวเหนียวจะมียางนะคะ เราจะล้างให้มันแยกออกจากกันให้มันเป็นเม็ดๆนะคะ ใช้มือขยำขยำนะคะ เอายางมันออกให้หมดเลยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็เฉลียดน้ำแล้วก็เอาไปเทใส่กะละมังได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาคลุกน้ำตาลนะคะ ความหวานใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ คลุกให้เข้ากันดีแล้วชิมรสดูเลยนะคะ รสชาติที่ความหวานเอาตามใจชอบเลยนะคะ ชอบหวานมากก็ใส่มาก ชอบหวานน้อยใส่น้อยนะ อันนี้ติ๋มใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงจะไม่ขัดสีนะคะ ใครจะใส่น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ น้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วชิมรสดูค่ะ รสชาติก็เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ ติ๋มจะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่ปริมาณเท่าไหร่เราดูอีกทีหนึ่งนะคะ กะใส่เอานะคะ ใส่ตามใจชอบเหมือนกันนะคะ ตัวเกลือนะคะ ติ๋มใส่เกลือประมาณนี้นะคะ เล็กน้อยนะคะ ต่อไปก็คลุกให้เข้ากันดีค่ะ น้ำตาลเราละลายเข้ากันดีแล้วก็เอาไปห่อใบตองอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็จะมาห่อแล้วนะคะ ห่อเล็กห่อใหญ่ก็ห่อตามใจชอบได้เลยนะคะ อันนี้เราทำทานเองนะคะ ถ้าทำขายก็กะเอาให้มันเท่ากันเลยนะคะ ติ๋มใช้ใบตองสองชั้นนะคะ มะพร้าวก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ มะพร้าวขูดเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ มะพร้าวอันนี้จะไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะคะ มันจะข้างๆอ่อนนิดนึงนะ เวลาเรากินจะได้นุ่มและอร่อยดีนะคะ ต่อไปก็ห่อเหมือนห่อจ๊อกเลยค่ะ ห่อแบบนี้เลยนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กัดไว้นะคะ ห่อให้ข้าวเหนียวเราจนหมดเลยนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาไปนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ติ๋มจะห่อให้ดูสักสองห่อนะคะ ต่อไปเราก็เอาไปใส่ซึ้งนะคะ อันนี้ติ๋มจะนึ่งประมาณ 25 นาทีนะคะ น้ำเรายังไม่เดือดนะคะ นึ่งประมาณ 25 นาทีค่ะ ขนมเราสุกดีแล้วนะคะ ใบตองก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราจะมาชิมรสกันดูค่ะ ติ๋มจะมาแกะแล้วชิมรสกันดูนะคะ น่าทานค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมรสกันดูนะคะ มาค่ะ ทุกๆท่าน ทุกๆคนนะคะ ติ๋มจะลองชิมดูค่ะ ข้าวเหนียวมันจะออกนุ่มๆนะคะ แล้วก็หอมมะพร้าวค่ะ อร่อยดีค่ะ ความหวานนี่ติ๋มจะไม่ใส่หวานเท่าไหร่นะคะ ความหวานออกเล็กน้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามรอได้เลยนะคะ ติ๋มจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ ใครยังไม่เคยทำก็ลองไปทำทานดูได้เลยนะคะ รสชาติอร่อยดีค่ะ มันจะออกนุ่มๆนะคะ ข้าวเหนียวมันจะนุ่มๆ แล้วก็หอมมะพร้าวดีนะคะ ทำกินได้ทำขายได้เลยนะคะ กินห่อนึงก็อิ่มข้าวแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย